โอเคนะฮะกุญแจนะฮะกุญแจบานเฟียมนะฮะ กุญแจบานเฟียมนะฮะกุญแจบานเฟียม นะ กุญแจบานเฟียมนะฮะ กุญแจบานเฟียมใส่กับตลับ ตลับกุญแจแล้วก็ไส้กุญแจนะฮะ ตลับกุญแจไส้กุญแจนะฮะ นะฮะ อ่ามาดูนะฮะมาดูว่า เครื่องเจาะ เจาะยังไงนะฮะชิ้นงานถึงออกแนวออกออกมาสวยนะฮะ อันนี้ออกมาสวยนะฮะออกมาสวย นะเสมอกันเป๊ะเลยนะฮะ นี่นะฮะ ใส่ตรงกลางอย่างเดียวนะฮะใส่ตรงกลางอย่างเดียวนะฮะ อันนี้ตลับกุญแจนะฮะใส่ตรงกลางอย่างเดียวนะฮะ เส้นกลางของเส้นนี้นะ นี่นะฮะ เล็งกลางไว้เหมือนเดิมนะฮะเล็งกลางไว้เหมือนเดิมเมื่อกี้เราเจาะตรงนี้แล้วนะฮะเล็งกลางไว้เหมือนเดิม นะฮะให้อยู่ให้รูไอ้ ไอ้เขาควาย รูไอ้อันนี้แทงมันอยู่ตรงนี้นะฮะอย่าสลับด้านนะฮะอย่าสลับด้านดูดีๆตรงนี้นะครับ ตรงไหมฮะ ตรงนะครับผม โอเค นี่ฮะเจาะครั้งเดียวเลยฮะกุญแจเขาควายตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็มาเจาะรูยึดนะฮะเราเราก็มาเกาะเจาะรูยึด นะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาเจาะรูยึดนะครับ โอเค กุญแจเขาควายเขาเขาควายบานเฟี้ยมนะฮะเขาควายบานเฟี้ยมนะฮะ ซึ่งก็ นี่นะเป็นตัวกุญแจยาวเท่ากับหนึ่งเจ็ดหกนะฮะของยี่ห้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะฮะของยี่ห้อ Pbm นะ Pbm แล้วก็ระยะตรงนี้นะฮะ